กลับมาลุ้นกันต่อนะครับกับมวยมันของเราในศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ครับโดยศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ โอ้โห คู่เมื่อสักครู่นี้ อิหร่านฟัดกันนี่ดุเดือดตลอดทั้ง 3 ยก คู่ต่อไปห้ามพลาดครับ ไทยเราจะไม่ยอมอิหร่านเหมือนกันนะครับ นั่นคือนักชกไทยเจอกันเองนะฮะ และแน่นอนว่ายังมีการลุ้นรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือด และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ This is the second bout of tonight Thailand versus the fighter from Thailand ไปกันที่มุมน้ำเงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับสถิติการชก 68 ไฟต์ชนะ 50 ด้วยกัน นักมวยรายนี้ไม่ธรรมดาจากสมุทรปราการครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ องค์บากศิษย์สารวัตรเสือ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Thailand องค์บากศิษย์สารวัตรเสือ จะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายของสาย A ได้หรือเปล่าครับ มุมแดงจะเป็นผู้ให้คำตอบนั่นเองครับ มุมแดงครับนักชกจากนี่เลยนะฮะค่ายเสถียรมวยไทย หรือของเสถียรสมขาวครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ อายุ 25 ปีซูฟาเจเสถียรมวยไทย ซูฟาเจเสถียรมวยไทย from Thailand 147 ปอนด์ครับ อีกคู่หนึ่งใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับ
คู่ที่2นะครับยังเป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ครับ147 ปอนด์ครับซูฟาเจเสถียรมวยไทยพบกับองค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับ
ติดตามครับใครจะเข้าไปเจอกับ ทางด้านนาเมเลซ่าเซกินี่ครับที่ไปยืนรออยู่แล้วครับ รู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับซูฟาเจเสถียรมวยไทยเนี่ยไม่ใช่นักชกจีนหรือว่านักชกต่างประเทศนะครับ นี่เป็นนักชกจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับลูกศิษย์ของอาจารย์เสถียรสมขาวครับวัย 25 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับชกมา 48 ครั้งชนะ 31 แพ้ 16 เสมอ 1 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ จอมเก๋าเลยแหละมาดูคู่ชกของเขาครับองค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับนักชกจากจังหวัดสมุทรปราการครับวัย 30 ปีสูง 175 เซนติเมตรครับ 68 ครั้งชนะ 50 แพ้ 15 เสมอ 3 ครับ ก็ถือว่ามาชกที่นี่หลายไฟต์แล้วเหมือนกันนะครับล่าสุดชนะน็อกอเมเลซ่าเซกินี่ครับด้วยการเตะก้านคอ ติดตามครับนี่คืออีกหนึ่งคู่ครับใครจะไปเจอกับอเมเรซ่าเชกินี
เมื่อกี้ไปสอบถามทีมงานแล้วนะครับทำไมเขาชื่อซูฟาเจครับคุณหนุ่ย
ครับ
คือทีมงานเขาบอกว่าเขาไปต่อยมวยแล้วดังที่เมืองจีนที่เมืองเซินเจิ้น
อ๋อ
ก็เลยใช้ชื่อที่ต่อยที่นู่นครับก็คือซูฟาเจ
ครับผม โอ้ถ้า
นี่เป็นคนไทยนะครับไม่ใช่มีสัญชาติต่างประเทศหรือว่าต่างชาติใดๆเป็นคนสุรินทร์ซะด้วย
นี่ คนสุรินทร์ด้วย ครับผมอ่ะก็ตามนั้นนะเป็นชื่อที่ โด่งดังที่จีนนะครับก็เลยเอามาใช้ที่เมืองไทยด้วยซะเลยครับ
ครับ
นี่ครับรูปร่างก็ ทางด้านองค์บากจะลอยกว่านิดนึงครับ นะครับอายุองค์บาก30ซูฟาเจ25ครับต่างกัน5ปี นะครับโดยรวมแล้วน่าดูเหลือเกิน
ต้องขอบคุณนะครับบัตรเครดิต TTB Global House บัตรที่คนรักบ้านต้องมีซื้อของแต่งบ้านลดทันที 3% นะครับและรับส่วนลด 5% สำหรับค่าบริการมีบริการผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือนนะครับ สมัครได้ที่ Global House และ TTB ทุกสาขาครับโอ้โห แหมมีกระทืบเท้าซะเลยครับตกอกตกใจกันไปหมดเลยครับ แต่ก็สนใจก็ สอบถามได้ที่ Global House และ TTB ทุกสาขานะครับหรือโทรไปที่ 1160 ครับ อามีเรซ่าผ่านเข้าไปรอแล้วนะครับ คู่นี้ครับใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับอามีเรซ่าเชกินี่ครับ รับรองว่าหวดกันมันระเบิดระเบ้อแน่นอน
โอ้โห แม่สองคนนี้เขามี ความชอบเหมือนกันครับพี่บอม
ครับ
ดูตัวสิครับ โอ้โห
เป็นคนมีศักดิ์ศรีทั้งคู่
นะ
โอ้โห
ก็ ชอบใครชอบมัน
ครับ
นะครับ มีรอยสักบนเรือนร่างครับสวยงามครับเป็นศิลปะ แต่ว่าบนเวทีนี่บางทีรอยสักก็ช่วยไม่ได้นะต้องออกอาวุธนะ
<laughs> โอ้โหองบากหวดแข้งขวาไปเต็มๆครับซูฟาเจก็เดินเข้าหา โอ้ไปสร้างชื่อที่จีนมาแล้วครับโอ้โหมีหักศอกครับองบาก สมัยก่อนนี่ใครไม่รู้จักองบากไม่มีนะคุณหนุ่ยนะดาวตู้อีกคนหนึ่งเลยครับ
ครับผม ก็หายไปพักใหญ่นะครับเหมือนจะเลิกมวยไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ สภาพร่างกายยังโอเคอยู่ นี่ครับมาด้วยความมั่นใจครับโอ้โหดูรูปร่างดูการยืนมวยอาวุธมวยมั่นใจมากครับนี่ฮะ สาดซ้ายไปซ้ายคืน
โอ้โหซูฟาเจก็มีของดีครับเอาเตะตัดล่างครับล้มลงไป ยิ้มเขินเล็กๆครับซูฟาเจ 1-2 แหมแต่ว่าซูฟาเจนี่เอาร่างกายเข้าแลกเลยครับเดินชนแทงขวาโอ้โหมีตีหน้าขานะครับองบากเคาะหน้าขาตีหน้าขา แหมจะเล่นก้านคอซะแล้วครับเล่นของสูง
โอ้นี่ฮะสังเกตว่าองค์บากแกหาจังหวะฟันศอกได้หลายครั้งแล้วนะครับ แม่ซูฟาเจนี่จะไปเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะครับ ศอกนี่โชว์เดียวนี่หลับได้ฮะถึงไม่หลับก็มีโอกาสแตกครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเหนียวอยู่ครับยังไม่เห็นเลือด ซ้ายมาโดนเกี่ยวล้มลงไปครับ จังหวะยืนขาเดียวนี่มันก็ล้มง่ายหน่อยครับ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซูฟาเจ โอ้ถ้าเดินเข้าไปนี่องค์บากบอกว่าต่อยง่ายเลยครับรอจังหวะสองโอ้ยหมัดยังไม่โดน ศอกมาเหมือนกันครับซูฟาเจวงในตีต่างคนต่างตีครับ เมื่อตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน ที่นี่จะไม่มีให้ปล่อยตีแบบประเภทถูขี้ใครนะครับ โอ้หัวท่อนล่างเลยครับ องค์บาก ฮุกซ้ายเข้าไปครับซูฟาเจโอ้ยศอกไม่ถึงครับ แหมเหมือนจะช้าไปจังหวะหนึ่งองค์บากเห็นหมดเลยครับ
แม่จังหวะองค์บากเตะขาดิ มีอาการ จี๊ดๆเหมือนกันนะครับซูฟาเจครับ แม่แต่ว่าองค์บากก็ยังไม่ได้ ย้ำเท่าไหร่ครับ หวดขึ้นบนครับ ซูฟาเจเองก็พยายามต่อยแต่โอ้ดูช้ากว่าครับจังหวะ ดึงหลบ ทันครับ องค์บาก
ช่วงแกสั้นกว่าด้วยครับอาจจะต้องลงทุนโอ้โหศอกที่เต็มขมับครับแต่ว่าองค์บากยังไม่เป็นอะไร ช่วงท้ายปลายยกครับ เข้ามาโดนแข้งซ้ายโดนเทล้มลงไป
แน่ ชักจะล้มบ่อยฮะ
<laughs> เหมือนจะลุกช้าแล้วครับซูฟาเจ กลับมาชมกันต่อนะครับคู่นี้ มวยรอบ Global House 8 Man Tournament คู่ที่ 2 ครับ147 ปอนด์ โอ้โหนี่ครับ ยาหอมยาลมยาดมยาหมองอัดเข้าไปครับไปดูภาพช้าครับ แหม่ดึงหลบนะครับองค์บากและนี่ครับโอ้โหลูกทีเด็ดนะครับเตะไปที่บริเวณข้อเท้าครับ โอ้แล้วเล่นของสูงซะด้วย แต่ซูฟาเจยังเก็บอาการครับนี่ครับแข้งซ้ายไปแต่ก็โดนเตะตัดล้มลงไปอีกทีหนึ่ง
แม่โดนตัดล้มบ่อยๆเนี่ยมัน เสียแรงเยอะนะครับซูฟาเจครับ ติดตามครับ ทีมงานศิษย์สารวัตรเสือนำโดย กำนันไพโรจน์นะครับแล้วก็ทีมงานมากันเยอะเลยครับวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านองค์ภาคครับเดี๋ยวดูครับจะเข้าไปชิงแล้วก็ถึงแชมป์หรือเปล่าครับวันนี้ ส่วนมุมแดงก็ค่ายมวยเสถียรมวยไทยครับ ติวเข้มเหมือนกัน
ลุยกันต่อครับยกที่2ครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซูฟาเจโอ้โหเลือดนักสู้นี้แรงครับ เจอแข้งขวาองค์บากอ้าวคืนได้เหมือนกันครับ โอ้โหหมุนไปหมุนมานี่องค์บากนี่ดูเหมือนว่าจะคล่องกว่าครับ แลกกันทีต่อทีคำต่อคำแล้วครับ
ซูฟาเจเองก็ คือต่อยเหมือน ไม่มีอะไรจะเสียครับกล้าบวกกล้าแลกครับโอ้แต่ว่าองค์บากดูฮะโชว์
โอ้ย
แม่ดึงไม่พ้นโดนเหมือนกันครับแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดี ไล่แขนสับศอกครับ หมัดของซูฟาเจก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับบวกเข้าไป
โอ้โหเหมือนจะโดนเยอะแล้วครับซูฟาเจครับแต่ว่ายังสวนยังโต้ครับเอ้าฮุกซ้ายไม่โดน องค์บากหมุนออกมาโอ้ดูเหมือนว่าจะมีเลือดนะครับเหมือนจะมีเลือดนะครับซูฟาเจขอดูชัดๆครับ
โอ
ใช่หรือเป้ล่าโอ้โหใช่เลยครับตาซ้ายครับ
ย
น่าจะโดนศอกขององค์บากแล้วครับ
นี่ครับ โอ้หมัดกับศอกครับตอนนี้ หมัดของซูฟาเจศอกขององค์บากครับองค์บากมีเข่าด้วยต่อยไม่โดนครับโอ้โหอย่าดึงนิดเดียว โอ้นี่ครับจังหวะ นี่ฮะโอ้โหชัดเจนครับตอนนี้เลือดท่วมแล้วครับ เลือดท่วมแล้วครับเดี๋ยวดูว่าจะบ้าเลือดหรือเปล่าครับซูฟาเจครับฟันศอกเหมือนกัน วงในครับสับมาสับคืนขวางครับค้ำค้ำค้ำแล้วต่อยไม่ถึงครับ
บริเวณตาซ้ายขององค์บากนี่ก็มีรอยปูดๆบวมๆนะครับเจอศอกของซูฟาเจโอ้โหลูกนี้ไต่ขึ้นก้านคอเต็งติดบังครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับองค์บาก โอ้โหศอกครับลูกนี้โอ้ย แม่โดนเต็มๆบริเวณดั้งจมูกครับ
โอ้โหศอกนี้นี่ฟันหล่นทั้งยืนเลยนะครับโอ้แต่เหลือเชื่อว่าลุกขึ้นมาได้ครับโอ้โหโดนเต็มๆขนาดนี้ ซูฟาเจยังไหวครับ
ใจสุดยอดครับใจสุดยอดจริงๆครับซูฟาเจเสถียรมวยไทย
แล้วครับ
แล้วดูครับขึ้นมานี่โอ้โหยังเดินลุยเดินบุกเข้าหาครับโดนซ้ายอีก โอ้องค์บากเลือกแล้วครับ หมุนวนออกไป ถีบไว้โอ้ซูฟาเจก็ยังเดินเข้ามาครับ อยากจะเอานับคืนให้ได้หรือว่าต่อยน็อกไปเลย
องค์บากเองก็ ไม่ได้เร่งที่จะปิดเกมนะครับ คือก็มีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนนะครับถึงตอนนี้นี่ก็ นี่ฮะ รอเก็บรอกินบังแล้วโต้ครับโอ้โหเลือดท่วมครับแถมยังโดนอีกหนึ่งนับ หวดครับ นี่ครับหมัดของสุภาเจเองก็ คือมีโต้มาเป็นระยะครับเพียงแต่ว่ายังทำอะไรองค์บากไม่ได้ครับ
ก็เหมือนจะผ่อนลงไปนิดนึงนะครับสำหรับองค์บาก เดินเข้าไปครับเดินขู่หวดล่าง ได้ทีนึงแล้วก็ออกมาครับดึงโอ้โหหมัดขวาจิ้มเข้าไปเต็มๆครับ ซูฟาเจต้องกอดไว้โอ้เลือดเข้าตานี่ลำบากครับ มันมองอะไรไม่เห็นแล้วก็ยังแสบตาซะด้วย ผ่านยก2ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับ โอ้โหเป็นเรื่องครับยก2ที่ผ่านมาครับมีทั้งแตกมีทั้งนับนะครับ โดนเข้าไปครับซูฟาเจและนี่ครับกำลังใจทางด้านของมุมน้ำเงินครับ มาเชียร์กันโอ้โหเรียกว่าล้นมุมกันไปเลย ดูภาพช้าครับ ไม่ลุยดีจริงๆครับซูฟาเจเสถียรมวยไทย เดี๋ยวดูจังหวะที่โดนนับนะครับโอ้โหลูกนี้ครับฟันศอกครับแหม่เล่นเอาองค์บากพังงะไปเหมือนกันครับ แล้วดูศอกครับ โอ้โห
นี่ฮะยังลุกขึ้นมาสวยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะโดนเต็มๆเลยนะครับซูฟาเจโอ้ถ้าเป็นคนอื่นคงสลบไปแล้วครับ แต่ว่าเจ้าตัว ใจสู้เหลือเกินครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ อ่ะยกสุดท้ายครับ มีเวลาให้กับซูฟาเจ3 นาทีครับจะกลับมาได้ไหมโอ้ตอนนี้สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าวิกฤตเลยครับโดนไป1นับในยกที่ผ่านมาแต่ว่าหมัดมวยยังเป็นไปได้ครับนี่ฮะหมัดยังได้ลุ้นอยู่นะครับตอนนี้นี่เวียงครับโอ้เวียงไปเวียงมานี่อ้าวกระชากมา แต่ยังตีไม่ได้ครับ องค์บากเองก็ ไม่ได้เร่งนะครับเหมือนจะเก็บแรงไว้สู้กับทางด้าน อาเมียเลซ่าซากินี่ครับในนัดชิงถ้าเกิดเขาชนะไฟนี้ได้
ไม่แน่นะครับโบ๊ะบ้ารับโชคได้นะครับซูฟาเจครับ เดินลุยจริงๆครับใจสู้เหลือเกินครับนักมวยจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ แม่แต่ว่าหมัดนี่ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ วงในมาครับตีครับองค์ผาก็เหมือนว่าจะ เรียกว่าปิดเกมแล้วแหละครับคงจะไม่อยากแลกโดยไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าแลกไปนี่แหมบางทีนี่อุบัติเหตุก็แหมมันเกิดขึ้นได้ทุกนาทีครับดูครับโอ้โหสาวหมัดเข้ามา ขออย่าให้โดนเท่านั้นแหละครับ ไปที่บริเวณพับนอก ออกมาเล่นฝีมือเลยครับองค์บาก
แม่ดูช้าลงไปครับ สุภาเจโดนแข้งอีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้เลือกเลยครับองค์บากเลือกเลยครับ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีครับดักแทงอีก สองแรงบวก
แม่หนักจริงๆครับเข่าเมื่อสักครู่ พยายามจะใช้หมัดขวาโอ้โหมันไม่โดนเลยครับ ก็ง้างมานี่องค์บากก็เห็นแล้วครับก็ดึงหลบเล็กน้อย เดินเข้าหาครับองค์บาก อุปสรรคของ ซูฟาเจนี่ก็คือเลือดนะครับ กรรมการก็ยุติแล้วครับเพราะว่าดูแล้ว สู้กันไม่ได้เลยครับ ก็ต้อง save นักมวยเลยครับ โอ้โหวันนี้มาอย่างหล่อแล้วครับและที่สำคัญครับ องค์บากนี่จะเข้าไปเจอกับอาเมริซาเชกินี่นะครับซึ่ง คราวที่แล้วที่เจอกันมานี่องค์บากชนะน็อกมาครับคราวนี้จะ ให้อาเมริซาเชกินี่นี่ได้แก้มือครับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ โอ้โหนี่ครับตีก็เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับซูฟาเจครับยืนอยู่ได้ด้วยใจครับ กรรมการก็ดูเลยครับว่าซูฟาเจนี่ ทางด้านของสภาพร่างกายนี่ ยืนแล้วก็อาจจะเจ็บตัวครับ พบกับคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอด โอ้โห นี่เลยครับความมันของ LWC Super Champ นะครับ คู่แรกประมาณคู่ที่ 2 นี้มันดูเดือดยิ่งกว่าอีกนะครับ ผู้ชนะมีหนึ่งเดียวครับ The winner by TKO goes to Blue Corner องค์บาก ศิษย์สารวัตรเสือนี่ เอาชนะน็อกไปในยกที่ 3 ครับ 1 นาที
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ถูกคุ้มสินค้าแน่นสะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ